จิมมี่ไลเจ้าของสื่อดังของฮ่องกงถูกคุมตัวในข้อหาทำผิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ สัปดาห์ที่แล้วสหรัฐคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนและฮ่องกงรวมแคร์รีแลม ติ๊กต็อก เตรียมยื่นฟ้องประธานาธิบดีสหรัฐที่ออกคำสั่งให้ยุติการให้บริการแอปในสหรัฐ เตรียมร้องเรียนว่าทรัมป์ละเมิดรัฐธรรมนูญ
Imposing additional.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ
และผมเทพชัยหย่องครับ
คุณเทพชัยคะสถานการณ์ที่ฮ่องกงนี้ตึงเครียดรายวันเลยนะคะล่าสุดผู้บริหารสื่อยักษ์ใหญ่เป็นคนดัง
ใช่
<laughs> ที่คนฮ่องกงรู้จัก แล้วก็เป็นผู้บริหารหนังสือพิมพ์ Apple Daily ก็คือจิมมี่ไล
ใช่
ถูกควบคุมตัวไปช่วงเช้ามืดจากบ้านเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ ในฮ่องกงถ้าพูดถึงนักการเมืองนักธุรกิจดังๆทั้งหลายแล้วนะครับถ้าลงมาในสู่วงการสื่อเนี่ยก็จะเป็นจิมมี่ไลละที่ดังที่สุดละ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นเจ้าของสื่อที่เป็นที่นิยมมากของคนฮ่องกงก็คือ Apple Daily หนังสือพิมพ์ภาษาจีนรายวันที่ดุดันข่าวซุบซิบมีทั้งการเมืองมีทั้งข่าวสังคมทั้งดาราเนี่ยที่พูดง่ายคือเป็นหนังสือพิมพ์ที่ขายดีที่สุดในจีนในฮ่องกงในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าปัญหาใหญ่ของจิมมี่ไลคือเขาเลือกที่จะยืนข้างอยู่กับกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยก็เลยถูกหมายหัวถูกกาหัวนี่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งทางด้านสื่อโดยรัฐบาลจีนในกรุงปักกิ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นการใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเลยนะคะเป็นเหตุผลหลักๆเลยของรัฐบาลฮ่องกงที่เข้าไปควบคุมตัวเขาบอกว่าทำคล้ายๆกับสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังของต่างชาติและถือว่าละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติค่ะแต่ตัวจิมมี่ไลเองก็อาจจะไม่ได้แปลกใจไหมคะคุณเทพชัยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยถูกตั้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงมาแล้วนะคะแต่ครั้งนี้ถูกไปควบคุมตัวในช่วงเช้าที่บ้านนะคะนี่แหละค่ะเป็นภาพที่ถูกนำออกมาจากบ้านมีเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัว ไม่ใช่จิมมี่ไลคนเดียวนะคะผู้บริหารของ Next Digital ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Apple Daily และก็เป็นกลุ่มสื่อที่จิมมี่ไลบริหารอยู่ถูกควบคุมตัวอีกหกคน ซึ่งก็มีลูกชายของเขาสองคนรวมอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ครับก็ไต่เต้ามาจากเป็นอดีตพ่อค้าทางด้านเสื้อผ้านะครับแล้วก็โด่งดังหลังจากที่มีการตั้งหนังสือพิมพ์ Apple Daily ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพียงสองปีก่อนที่จะ ฮ่องกงจะกลับคืนสู่อ้อมอกของประเทศจีนนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับจุดยืนของจิมมี่ไลผ่านทางด้านสื่อที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ย ก็คือโจมตีรัฐบาลในกรุงปักกิ่ง แล้วก็โจมตีรัฐบาลฮ่องกงที่ปักกิ่งเป็นคนตั้งมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าตลอดตั้งแต่ฮ่องกงกลับคืนสู่ประเทศจีนเนี่ยจิมมี่ไลก็ตั้งต้นตั้งตัวเนี่ยเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ปักกิ่งแล้วก็รัฐบาลฮ่องกงมาตลอด
ค่ะข้อกล่าวหาต่อตัวเขาในครั้งนี้ก็คือถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีผลบังคับใช้ในฮ่องกงนะคะและมีข้อสังเกตว่า ปีที่แล้วเนี่ยเขาไปพบกับรองประธานาธิบดีสหรัฐไมค์เพนส์ถ่ายรูปร่วมกันด้วยและก็ได้พบกับไมค์พอมพิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเช่นเดียวกันที่รัฐบาลฮ่องกงถือว่าเป็นการสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติที่จะมาบั่นทอนความมั่นคงของฮ่องกงนะคะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่นำไปสู่การจับกุมจิมมี่ไล
ก็ภาพของจิมมี่ไลที่ถ่ายคู่กับนักการเมืองดังๆของอเมริกาเนี่ยก็ถูกทางการจีนเอามา ยกเป็นตัวอย่างเลยว่านี่เห็นไหม
ค่ะ
ผู้นำที่เรียกร้องประชาธิปไตยฮ่องกงที่แท้ก็คือพวกสมุนของอเมริกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ทางการจีนนะครับผ่านทางสื่อของจีน ก็เรียกจิมมี่ไลว่าเป็นผู้ทรยศต่อแผ่นดินแม่เลยนะครับก็คือในสายตาของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจิมมี่ไลนี่เป็นคนที่น่ากลัวมากเลยนะครับ
ค่ะทางกองบรรณาธิการของ Apple Daily ก็คงจะตกใจไม่น้อยนะคะเพราะว่าช่วงสายๆวันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกกันไปประมาณสองร้อยคน ทาง Apple Daily ก็เลยถ่ายทอดสดๆให้ประชาชนได้เห็นนะคะถึงปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปตรวจค้นบุกจับ แล้วก็นำกล่องเอกสารออกไปถึงยี่สิบห้ากล่องนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเป็นเอกสารเข้าไปตรวจสอบตามข้อกล่าวหาที่จะดำเนินคดีต่อจิมมี่ไลแต่กองบก.ยังจะได้ทำงานต่อไปนะคะคุณเทพชัยสำหรับ
ครับ
Apple Daily ค่ะ
ครับถึงแม้การจับนายจิมมี่ไลเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่เหนือความคาดหมาย แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็ช็อกคนในวงการสื่อมวลชนในฮ่องกงมากเลยนะครับเพราะว่าเขามองว่าถ้าสื่อมวลชนที่โด่งดังอย่างจิมมี่ไลยังถูกเล่นงานได้ขนาดนี้ไอ้ที่เหลือของสื่อมวลชนในฮ่องกงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสมาคมนักข่าวฮ่องกงนะครับแล้วก็สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศในฮ่องกงเนี่ย ก็ออกแถลงการมาประณามการจับกุมนายจิมมี่ไลครั้งนี้นะครับมองว่าเป็นการโจมตีเสรีภาพของสื่ออย่างชัดเจนมากแล้วก็เป็นฉากอันใหม่ที่มันมืดมิดเลยที่จะนำฮ่องกงไปสู่อีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการจับจิมมี่ไลเนี่ยทางการจีนก็คงเดาไม่ยากว่าคงจะเป็นเจตนาที่ที่จะส่งสัญญาณไปยังสื่อมวลชนทั้งหลายในฮ่องกงด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เคยไปมีความใกล้ชิดมีสายสัมพันธ์กับต่างชาติอย่างสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าจิมมี่ไลนอกจากจะไปถ่ายภาพกับผู้นำทางด้านการเมืองอเมริกันหลายครั้งแล้วนะครับยังมีจุดยืนชัดเจนมากในการเรียกร้องให้อเมริกันเนี่ยมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อจีนในเรื่องฮ่องกงนะ ก็พูดง่ายว่าคือจิมมี่ไลไม่ลังเลใจเลยจะมีภาพว่าใช้นักการเมืองอเมริกันเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนในการที่จะมาต่อกรกับจีนแต่ว่า
ค่ะ
จีนก็กลับเล่นกลับเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่าเอาเรื่องนี้แหละมาเล่นงานจิมมี่ไล
ค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่าการตั้งข้อหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติผิดกฎหมายความมั่นคงเนี่ยจิมมี่ไลก็อาจจะถูกจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าถอยออกมาสักหน่อยก็จะได้เห็นบริบทของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในฮ่องกงผ่านจีนและสหรัฐด้วยนะคะโดยเฉพาะท่าทีของสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงและเจ้าหน้าที่ของจีนถึงสิบเอ็ดคนว่าได้ทำการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของฮ่องกงโดยเฉพาะแครีแลมซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดเขตปกครองพิเศษฮ่องกงก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ถูก สั่งคว่ำบาตรด้วยนะคะและก็มีรายงานว่ากลุ่มประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอย่างใกล้ชิดหรือว่ากลุ่ม Five Eyes ได้ออกแถลงการร่วมกันนะคุณเทพชัย
ครับ
คือกลุ่ม Five Eyes เนี่ยที่จริงก็จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านสำนักข่าวกรองนะคะด้านข่าวกรองด้านความมั่นคงแต่ว่าครั้งนี้ ออกแถลงการร่วมกันแสดงความไม่พอใจที่ฮ่องกงเนี่ยประกาศเลื่อนการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นออกไปนะคะซึ่งเห็นว่าเป็นภัยต่อระบบประชาธิปไตยค่ะ Five Eyes นี่ก็คือสหรัฐอังกฤษแคนาดาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ คือก็อาจจะเป็นการผนึกกำลังกันส่งสัญญาณเพื่อที่จะกดดันจีนมากขึ้นนะคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาถ้าอเมริกามีท่าทีต่อจีนยังไงในเรื่องที่เกี่ยวกับฮ่องกงเนี่ยสมาชิกที่เหลือของ Five Eyes นะครับก็จะออกมาแนวทางเดียวกันเลย นะครับถ้าสังเกตดูดีก็คือเหมือนกับว่าทั้งห้าประเทศนี้กำลังผนึกกำลังกันเพื่อที่จะพูดง่ายว่าคือสยบจีนนะครับโดยอเมริกานี่เป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นการที่อเมริกาออกมาบอยคอตหรือว่ามาแบน
ค่ะ
คนที่อยู่ในบัญชีของที่อเมริกาก็อ้างว่าอยู่เบื้องหลังของการผลักดันให้เกิดกฎหมายความมั่นคงแล้วก็อยู่เบื้องหลังของการปราบปรามผู้ที่แสดงออกอย่างเสรีในฮ่องกงเนี่ยซึ่งรวมถึงแครีแลมนะครับผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงด้วยก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า ห้าประเทศเนี่ยกำลังพูดภาษาเดียวกัน
ค่ะดูแล้วมาตรการนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะคะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องของการประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนและฮ่องกง เมื่อสักครู่นี้ค่ะวันนี้ทางจีนก็ประกาศมาตรการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐนักการเมืองและผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆของสหรัฐที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยค่ะ
ใช่ครับ สหรัฐคว่ำบาตรสิบเอ็ดคนใช่ไหม
ค่ะ
จีนก็เอาสิบเอ็ดนี่แหละเป็นตัวตั้งเลยก็เริ่มต้นจากสิบเอ็ดเหมือนกัน
เป๊ะๆเลยนะคะตัวเลขก็ต้องเท่าๆกันเลยค่ะ
คือให้ชัดเจนเลยว่านี่เป็นการสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับแล้วก็ในบรรดารายชื่อสิบเอ็ดคนที่จีนคว่ำบาตรเนี่ย
ค่ะ
มันนักการเมืองดังๆทั้งนั้นเลยคุณนันทา
ใช่ค่ะก็มีวุฒิสมาชิกของสหรัฐหลายท่านนะคะอย่างเช่นคุณจอร์จฮอลลี่คุณทอมคอตตันแล้วก็มาโครูบิโอและเท็ดครูซนะคะซึ่งเป็นสมาชิกเป็นนักการเมือง ถือว่าเป็นที่รู้จักของสหรัฐค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นสมาชิกและเป็นนักการเมืองของพรรครีพับลิกัน
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้โดยเฉพาะมาโครูบิโอเท็ดครูซเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนมากคือเป็นสายเหี่ยวทางด้านจีนเลยเป็นคนที่เสนอผลักดันให้ทางอเมริกาเนี่ยมีท่าทีที่แข็งกร้าวกับจีนมาตลอดเพราะฉะนั้น จีนถ้ามองจากสายตาของจีนนะก็เลือกไม่ผิดคนแล้วล่ะที่จะคว่ำบาตร
คงจะจ้องอยู่นะคะ และนอกจากนั้นก็มีระดับผู้บริหารขององค์กรที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตามแนวทางของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็น National Endowment for Democracy Freedom House และ Human Rights Watch ด้วยนะคะ
ใช่เพราะองค์กรเหล่านี้มีบทบาทอย่างมากในการไปเปิดเผยข้อมูลที่อ้างว่าทางการจีนละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ Human Rights Watch กับ Freedom House นะ เป็นเป้าหมายนะอยู่ในบัญชีของคนที่ของกลุ่มคนที่ถูกแบนถูกบอยคอตด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าความหมายของคำว่าบอยคอตของจีนเนี่ยมันคืออะไรแต่อเมริกานี่มีความชัดเจนมากกว่าเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาเขามีคำสั่งเลยว่าถ้าบอยคอตแบบนี้ก็หมายความว่าทรัพย์สินทั้งหมดถ้ามีนะครับอย่างเช่นสมมุติแครีแรม ผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงมีทรัพย์สินอยู่ในอเมริกาเนี่ยก็จะถูกอายัดเลยแต่แครีแรมบอกว่าฉันไม่มีเนี่ยฉันก็เลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่แน่ๆคือเดินทางเข้าอเมริกาไม่ได้แล้วก็อีกความหมายอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริษัทอเมริกันเนี่ยก็จะมีปัญหา นะครับนี่คือนี่คือผลกระทบที่จะตามมาแต่ของจีนเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าจีนจะมีอำนาจในการต่อรองหรือว่าไปใช้กลไกอะไรบ้างในการที่จะทำให้การ กดดันหรือการบอยคอตเนี่ยมันมีผลทางปฏิบัติ
เรียกว่ากดดันกันไปกดดันกันมาหลายๆรอบนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งเดือน ถ้าคุณผู้ชมติดตามทันโลกมาตลอดก็จะได้เห็นเราได้อธิบาย การกดดันกันระหว่างสองประเทศนะคะ ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวจีนในสหรัฐก็ถูกกดดันและถูกขึ้น บัญชีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะไม่ได้ต่อวีซ่าและการทำธุรกรรมต่างๆในสหรัฐก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ คือทางการจีนก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าจุดยืนของอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกทั้งหลายเนี่ยเกี่ยวกับฮ่องกงเนี่ยมันเป็นการเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฮ่องกงและของประเทศจีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อเมริกาหรือพันธมิตรทำเนี่ยทางจีนก็ประกาศแล้วว่าจะไม่อยู่นิ่งเฉยจะตอบโต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ได้นะครับว่าจากนี้ไปการเผชิญหน้ากันก็คงจะขยายวงไปครอบคลุมมิติอื่นๆของความสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทรัมป์นี่ก็มีอาวุธสำคัญในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาลสหรัฐก็คือคำสั่งฝ่ายบริหารและก่อนหน้านี้ก็ได้สั่งระงับสถานะพิเศษของฮ่องกงไปแล้วค่ะ และคำสั่งบริหารนี้ก็กำลังทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทำให้เกิดสถานะสถานการณ์ตึงเครียดและลอกล่าสุดเพราะว่าไปเกี่ยวกับ TikTok แอปพลิเคชันดังของบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่อยู่ที่ประเทศจีนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนี่ทรัมป์รุกหนักเลยออกคำสั่ง Executive Order ขอให้ TikTok หยุดให้บริการในสหรัฐภายในเวลา สี่สิบห้า วัน ก็คือจะไปถึงกำหนด สี่สิบห้า วันประมาณกลางเดือนกันยายน บอกว่าถ้าบริษัทแม่ไม่ยอมขายให้บริษัทสหรัฐเนี่ยจะถือว่าการดำเนินการ
ครับ
TikTok ในสหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ครับคือถ้ามองจากจีนก็คงชัดเจนนะครับว่าอเมริกามีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้ <laughs> นะครับเพราะว่า TikTok นี่ก็เป็นธุรกิจทางด้านโซเชียลมีเดียอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจีนก็ไม่อยู่เฉยนะครับก็หมายถึงบริษัท ByteDance นะครับที่เป็นเจ้าของ TikTok เนี่ยก็คงจะไม่ยอมให้ทรัมป์ทำอะไรโดยไม่ตอบโต้ใช่ไหมครับล่าสุดก็คงจะต้องพึ่ง การต่อสู้ทางด้านกฎหมายละ
ใช่ค่ะต่อสู้ทางด้านกฎหมายแล้วก็พยายามที่จะใช้สื่อของจีนเองออกมาบอกเล่าเรื่องราวจากมุมมองของจีนเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะก็ได้มอบหน้าที่นี้ให้กับสื่ออย่าง ซี ซี ที วี นะคะมีผู้ประกาศของสำนักข่าว ซี ซี ที วี ก็ออกมาเล่าเรื่องอธิบายขนาดยาวเลยนะคะเกี่ยวกับมุมมองของจีนต่อ TikTok และระบุว่าเตรียมที่จะฟ้องร้องต่อประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยเพราะว่าคำสั่งที่ออกมาเนี่ยเท่ากับการละเมิดรัฐธรรมนูญค่ะ
TikTok's users might have staged the emptiest stadium in Tulsa, which annoyed President Trump, but that might have spared a few dozen COVID nineteen deaths in Oklahoma. President Trump might not have liked how the uh, Black Lives Matter hashtag went viral on TikTok, but that's against the enshrined First Amendment in the Constitution of good old U S of A. Remember, they always accuse others of suppressing freedom of expression, right?
เห็นไหมครับว่าจีนก็ไม่อยู่เฉยนะครับใช้สื่อที่มีในมือเนี่ยออกมา
ค่ะ
ตอบโต้อธิบายให้เห็นถึงบทบาทของ TikTok นะ
ก็แสบๆไม่น้อยนะคะ เพราะว่า First Amendment Constitution รัฐธรรมนูญของสหรัฐมาตราที่หนึ่งเนี่ยย้ำเลยว่าจะต้องให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นห้ามไปลิดรอนเด็ดขาดโดยเฉพาะการให้เสรีภาพสื่อพอ TikTok มาโดนแบบนี้เองจีนก็เลยใช้มาตรานี้กลับมากระแทกกลับไปยังประธานาธิบดีสหรัฐบอกว่าเตรียมที่จะ
ครับ
ยื่นเรื่องเพื่อให้คำสั่งของประธานาธิบดีเนี่ยเป็นที่รับรู้ว่าละเมิดรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ ก็คือไปฟ้องศาลที่แคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ
ค่ะ
บริษัท ByteDance ในอเมริกานะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าในพอสุดท้ายแล้วเอาจะออกมายังไงแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย มันก็ทำให้จีนเนี่ยถือโอกาสในการสั่งสอนอเมริกาในเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพของสื่อเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นในโลกยุคนี้ได้นะครับแต่คงเป็นเพราะทรัมป์นะฮะที่มันทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีนักข่าวไปถามทางทำเนียบขาวนะคะโฆษกก็ไม่ได้มีแถลงการอะไรออกมาอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าก็ได้ บอกกับผู้สื่อข่าวถึงแนวทางท่าทีของรัฐบาลสหรัฐค่ะก็บอกว่าที่ต้องออกคำสั่งแบบนี้เพราะว่ารัฐบาลก็มุ่งมั่นปกป้องคนอเมริกันจากภัยในโลกไซเบอร์ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่อระบบสาธารณสุขความปลอดภัยความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติของคนอเมริกันนะคะก็เป็นคำพูดของโฆษกทำเนียบขาวละค่ะ คำสั่งของทรัมป์นี่ก็จะถ้าเดินหน้านะคุณเทพชัยก็ต้องมีผลบังคับใช้ภายใน สี่สิบห้า วันค่ะ
แต่หมายความว่า Microsoft ก็มีเวลานะครับในการเจรจาจะซื้อกิจการจาก ByteDance นะครับซึ่งก็ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าเป็นทางเดียวที่ TikTok จะรักษาความเป็น TikTok ไปอยู่ได้
ค่ะ
ในฐานะเป็นแอปที่ถือว่าฮิตที่สุดในโลกแอปหนึ่งนะครับ มีคนก็ตั้งข้อสงสัยมาตลอดว่าทำไมทรัมป์ถึงได้พุ่งเป้ามาที่ TikTok นะครับหลายคนก็มองว่าจะเป็นความรู้สึกความแค้นส่วนตัวของทรัมป์ก็ได้ใช่ไหมคุณณัฐฐาใช่ไหมเพราะว่า TikTok นี่แหละที่ทำให้ทรัมป์อับอายขายหน้ามาแล้วเมื่อเดือนกว่าๆที่แล้วตอนที่ไปจัดการปราศัยหาเสียงใหญ่ที่เมืองทูซาโอคลาโฮมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุยโม้ไว้เลยนะครับว่าโอ้ยมีคนส่งไลน์ใช่ส่งแอปเข้ามาจองที่นั่งเพื่อมาฟังผมปราศัยเนี่ยเป็นแสนแสนคน โอ้ยต้องเผลอๆจะเป็นล้านคนด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับก็เพราะว่าทรัมป์ก็คงมีสิทธิ์คิดอย่างนั้นนะเพราะว่า TikTok เนี่ยถูกใช้เป็นช่องทางในการทำให้คนที่มีภาพเชียร์ทรัมป์เนี่ย ส่งข้อความเข้ามาจองที่นั่งใช่ไหมตอนนั้นเข้ามาเยอะมากเลยนะครับแต่ปรากฏว่ากลายเป็นฝีมือของคนที่จะต้องการจะเล่นงานทรัมป์อ่ะ
ค่ะ กลายเป็นหอประชุมนี่โล่งเลยนะคะ stadium ที่เตรียมจะเห็นคนไปเชียร์ประธานาธิบดีกันมากมายนี่กลายเป็นโล่งๆไปนะคะ
ใช่ อ่า อ่า ครับคือจองที่ไว้ก็จริงแต่ไม่ปรากฏตัวนะครับ
ค่ะ
หลายคนก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นของทรัมป์ที่มีต่อ TikTok นะครับและหลายคนก็เชื่อว่าในช่วงเวลานั้นนะครับทรัมป์อาจจะไม่รู้จัก TikTok เลยซ้ำไป มารู้จัก TikTok เมื่อตอนนี้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า TikTok นี้เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวในสหรัฐมากๆนะคะมีการดาวน์โหลดไปแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านครั้งเป็นที่นิยมในกลุ่มคนอายุ ยี่สิบ ต้นๆหรืออาจจะต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ นะคะซึ่งทรัมป์ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นฐานเสียงของพรรคเดโมแครตไม่ใช่ของพรรครีพับลิกันแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปจัดการด้วยคำสั่ง เพื่อที่จะให้ปิด TikTok ในครั้งนี้และไม่ใช่เฉพาะแต่ TikTok นะคุณเทพชัย
ครับ
ตอนนี้ WeChat เองก็กำลังหนาวหนาวร้อนๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีคำสั่งออกมาเช่นเดียวกันว่า
ใช่
WeChat ก็จะต้องปิดการให้บริการในสหรัฐค่ะซึ่งก็ทำให้คนจีนในสหรัฐรู้สึกตกอกตกใจกันพอสมควรเพราะหมายความว่าจากนี้ไปก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้แชทกับคนในจีนไม่ได้หรือว่าแม้แต่แชทกับคนอเมริกันแชทกับคนจีนด้วยกันก็ไม่ได้นะคะทำให้เกิดกระแสวิตกกังวลขึ้นมา
คือข้ออ้างของทรัมป์ก็คือว่าทั้ง WeChat ทั้ง TikTok เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกลไกใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับในการไปล้วงข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางด้านความมั่นคงในสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐแล้วก็แน่นอนก็มีคนอเมริกันไม่น้อยที่เชื่อในข้อกล่าวหานี้แล้วก็เห็นด้วยกับวิธีการของทรัมป์ในการจัดการกับทั้ง
ค่ะ
TikTok กับ WeChat นะครับแต่อีกด้านหนึ่งแน่นอนก็จะมีคนอเมริกันที่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ก็มีความรู้สึกว่าทรัมป์กำลังทำทุกอย่างให้กลายเป็นเรื่องการเมือง
ค่ะ
หวังผลจากคะแนนเสียงที่จะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งปลายปีนี้ที่ทรัมป์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้เขากลับมาสู่ทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งเป็นอีกสี่ปีข้างหน้า
ค่ะคือการต่อสู้ของ TikTok ก็พยายามที่จะบอกว่าคำสั่งของทรัมป์เนี่ยถือว่าใช้อำนาจในทางมิชอบและพยายามที่จะต่อสู้แต่พอคำสั่งออกมาแบบนี้แม้แต่ทนายความที่จะว่าความให้ TikTok ก็ยังหายากเลยนะคะ หรือถ้าจะไปพึ่งบรรดาสสในสภาคองเกรสก็คงจะยากเช่นเดียวกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าควรจะต้องแบน TikTok เพราะเห็นว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงต่อข้อมูลส่วนบุคคลของคนอเมริกันจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของ TikTok ก็อาจจะยากดูเหมือนจะเหลือทางเดียวนะคะก็คือต้องให้บริษัทอเมริกันเนี่ยเข้ามาซื้อกิจการให้ได้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่า Microsoft จะเจรจาสำเร็จหรือไม่นะคะและทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้ค่ะช่วงนี้คุณเทพชัยยองและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ